You จะต้องทำทุก funnel ถึงจะเกิดยอดขายได้ SEM อย่างเดียวไม่พอครับ ผมใช้คำว่าไม่ใช่ channels นะ แต่ว่ามันคือ funnel คือต้อง awareness consideration conversion คือ awareness อะคือแบบทำไปเหอะทำให้คนอะรู้ว่า product ของ you คืออะไร เป็น top of mind ทำให้คนเขาเวลาอยากได้ product นี้ต้องนึกถึงแบรนด์ของ you นั่นอะคือ awareness คือเขาคงไม่ซื้อวันนี้อะแต่ว่ามันจะต้องอยู่ในใจของเขาอะดังนั้นคือ awareness คือแบบทำให้มี informative content เข้าไปให้ความรู้มีประโยชน์ต่อคนอะเนี่ยได้ awareness อยู่แล้ว อันที่ สอง consideration คือถ้าหากว่าคนเขาต้องการจะซื้อของ you จริงๆอะหนึ่งเขา search ใน SEM ถ้าหาก you ถามว่าเออแล้วนอกเหนือจาก SEM คืออะไรทำไปเลยพวกโซเชียลมีเดียทุกอย่างคนมันอยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่แล้ว ยังไงก็ตามอ่ะถ้าหากว่า you ยิง ad ออกไปแล้วเจอคนเหล่านั้นน่ะเขาต้องการ Product ตอนนี้ยังไงเขาก็ทักเข้ามาอย่างน้อยอะถามราคาอยู่แล้ว แล้วสุดท้ายคือ conversion conversion มันคือ stage ของการที่จะซื้อแล้วอ่ะแต่ว่าฉันยังตัดสินใจไม่ได้โปรโมชั่นเข้าไป complimentary เข้าไป ยกเว้นแต่ว่า you proud ในแบรนด์ของ you มาก แล้ว you บอกว่าเฮ้ยเนี่ย ไม่ลดราคาอยู่แล้ว เพราะ branding เราเจ๋ง และนั่นคือ part ที่ไม่ใช่เรื่อง channels แต่เรื่องของ funnel ว่า you จะต้องทำทุก funnel ถึงจะเกิดยอดขายได้ SEM อย่างเดียวไม่พอครับ
The Agency Talk Podcast.